I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปนะกับเกม Gen Y ศึกคาวบอยปะทะฝูงผีดิบกันในตอนที่ ห้า แล้วนั่นเองครับสำหรับใน part ที่แล้วนะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงรถไฟสายไฮโซนั่นเองครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในคราวนี้เราจะเจอกับศัตรูแบบไหนกันบ้างครับผมโอเคครับนี่เลยครับด่านที่สองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย สวัสดีอะ อีเจนมโตครับสวัสดีอีเจนมโตโอ้โหไอกระดูกคืนกามนี่แน่เจอกันทุก part เลยนะตอนนี้ปืน shotgun ของเราก็สามารถยิงได้สามนัดครับผมเฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดโอ้โหไอหมาจิ้งจอกบ้าอุ้ยกระสุนเพียบ <laughs> นี่แน่อุ้ยรู้สึกว่าจะเจอกับเจ้าโอ้ยไอสีขา บังอาจมากรู้สึกว่าเลือดลดเยอะเหลือเกินเอาละขอพยาบาลหน่อยเถอะนี่โอ้โหเงินกระจาย <laughs> สวัสดีเจ๊มาปิดปากทำไม ปากเหม็นเหรอ <laughs> โอเคปืนเก็ตลิงนี่แน่โอ้โหพลุนพลุนแกจะโผล่มาอะไรกันนักหนาเตะหัวกระเด็น <laughs> ตอนนี้ก็ใช้ปืนลูกโม่ไปก่อนนี่ปืนลูกโม่ของเรานี่อัปเกรดแบบว่าความจุกระสุนเพิ่มขึ้น เอาละรัวปืนอะไรก็ใช้ได้หมดนี่แน่ปืนระเบิดนี่แน่ยิงไปสองลูกอุ้ยเจอไอ้ตัวนี้นะครับอ่าไอ้บอลรถไฟครับผมขอถอยก่อนอย่ามาเกะกะนี่แน่ปั๊บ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 ตายซะเถอะตายซะเถอะไม่ถอยครับไม่ถอยอุ้ยอุ้ยอย่าพ่นสิโอ้โหไอ้อกเป็นรูโอ้ยตบหน้าตบหน้าฉันเหรอนี่ไอ้หน้าตัวเมีย <laughs> โอ้โหไอ้วูดูเตะกระไปนี่แน่ระเบิดล่วงครับผม รู้สึกจะมียุงมาก่อกวนนะตายซะเถอะนี่แน่หัวขาดนาคิเจ้าแม่นาคิ <laughs> โอ้อย่าฟาดฉันอย่าฟาดฉันเลยนี่เรียบร้อยทำไมเลือดเราน้อยเหลือเกินนี่แน่ปืน shotgun เฮ้ยพยาบาลพยาบาลโอ้โหเลือดเต็ม max เลือดเต็ม max อย่างนี้ลุยเต็มที่แล้วครับนี่แน่โอ้โหเอาละเฮ้ยอย่ามาใกล้ปั๊บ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 อ่ะหรือ shotgun <laughs> ด่านนี้รู้สึกว่าจะไม่มีศัตรูตัวใหม่โผล่มานะครับอ่าสิ้นสุดกันที่เรียบร้อยครับผมเอาละครับตอนนี้ก็ตังประมาณ หนึ่งหมื่น กว่านะครับโอ้โหซื้อกระสุนก่อนแล้วกัน อ่าโอ้โหเยอะแยะมากมายขอทำการอัปเกรดปืนไหนดีเอ่ยรู้สึกว่าตังจะยังไม่ค่อยพอนะโอเคไม่เป็นไรไว้ก่อนแล้วกันด่านที่สามครับผมคราวนี้แหละต้องไปให้ถึงบอสให้ได้นะสวัสดีอ่ะอ่าครั้งนี้จะเจอกับศัตรูแบบไหนเอ่ยโอ้โหเจ้าพวกผีดิบกระจอกแหมออกมาเยอะพวกแกก็เหมือนมดปลวกอืมมีเยอะแต่ว่าไม่เก่ง <laughs> กระดูกสีแดง อึดไปก็เท่านั้นแหละพวกแกน่ะเชื่องช้านี่แน่เตะไข่ <laughs> ผีดิบโอ้โหผีดิบบอกว่าเจ็บเหลือเกินกระดูกอย่างแกนี่ไม่มีไข่ให้ฉันเตะหรอก <laughs> อย่ามาขวางทางฉันสิยะ ฉันต้องการไปหาบอสเอ้ยโอ้โหด้านหลังด้านหลังไอ้นี่มาโอ้โหตกใจหมด ไอ้หมาระเบิด แกมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหเริ่มมาเยอะครับผมเตะหมาก่อน เตะเด็กเตะผู้หญิงโอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มอันตรายเริ่มอันตรายเอาละครับเอาละครับโอ้โห พวกนี้เยอะแหมที่ต้องการนี่เลือดไม่ออกให้เรา อยากได้เลือดเหลือเกินไอ้หมาบ้า อย่ามายุ่งกับฉันเอ้ยไอ้ยุงนี่แน่หัวกระจายเอ้ยโอ้โหไอ้ไอ้พวกยุงก็มา <laughs> ยิงลำบากนะรู้ไหม นี่แน่ปึ๊บถอยก่อนเอาละครับกลับมาสู่ความเงียบสงบกันอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยโอ้โหแล้วมาเจอไอ้ตัวนี้มันใช่เวลาไหมฮะมันชอบพ่นลูกอะไรมาไม่รู้นะครับ ระเบิดนี่แน่เอาละโป๊ละโป๊ชีเปลือยเอ้ยถอยก่อน นี่โอ้โหหัวกระจาย <laughs> แวมไพร์สีเขียว ขอเลือดฉันหน่อยสิพวกแกนี่ใจดีกับผู้หญิงบ้างไม่เป็นเลยไง ขอเลือดหน่อยฉันกำลังจะตายเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหพยาบาลช่วยชีวิต ขอบใจมากเลยที่รัก <laughs> มันเป็นที่รักเลยครับตอนนี้ สามนัดนี่แน่รู้เรื่องรู้เรื่องไหมล่ะโอ้โหอีตัวนี้อีตัวนี้อีกแล้ว ไอตัวนี้กระจอกนะนี่แน่ไส้แตก <laughs> ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต มาสองตัวแล้วแกฆ่าพี่ฉันโอ้ย ใครฆ่าพี่แกหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้โอ้โหงัดหน้างัดหน้าเอาระเบิดไปกินไอ้ยุงบ้า ใครไม่ปิดหน้าต่างแล้วเนี่ยไอ้ยุงนี่บินเข้ามาเต็มครับผมเดินทางด้วยความสงบครับผมเอาละ เข้าป้อมเรียบร้อยตอนนี้ก็มีตังค์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผม มาซื้อกระสุนเพิ่มเติมก่อน แล้วก็ทำการไหนดูซิว่าสามารถซื้ออะไรได้อีกเชดรู้สึกว่าจะมี skill ด้วยเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยเฟนซี่โอ้โห ซื้อเลยครับอันนี้คืออะไรเอ่ย Triple Damage ครับอ่าเป็น skill Iron Armor อ่ารู้สึกว่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้นครับโอ้โหอะไรอีกเพียบเลย <laughs> เก็บตังค์ก่อนแล้วกันครับผมเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามี skill ครับผม <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงด่านที่สี่ครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย <laughs> เสียงโคตรตุ๊ดนี่แน่ นี่แน่โอ้โหรู้สึกว่ามากันเยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมี skill ด้านล่างไหนลองดูสิลองกดใช้ครับผมนี่อ๋อ damage เยอะขึ้นแน่เลยโอ้โหไส้แตก อ้าวทีเดียวตายเลยครับโอ้โห สุดยอดแห่งความพฤโหดมาสิยะฉันไม่กลัวใครหรอกอ้าว skill หมดแล้วเหรอ ปับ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 มาลัวกระหน่ำเดี๋ยวก่อน Gatling อ้าวโอ้โหกระสุนเพียบกระสุนเพียบขนาดนี้อ่าเก็บครับผมยิงงัดลัว <laughs> ตายซะเถอะนี่แน่ ใส่แตกเอาละครับได้เวลา powerful กันอีกครั้งหนึ่งเอาละใช้ skill แหมใช้ทำไมวะตอนนี้ก็ไม่มีศัตรูนะ ใช้ทำไมให้เปลืองเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วอืมอุ้ยโหนัดเดียวรู้เรื่องเตะ <laughs> เฮ้ยทำไมแรงขนาดนี้อีเจ๊ ปืนพกอย่างกับปืนกล โอ้โหออกมาเยอะแล้วจ๊ะออกมาเยอะแล้วจ๊ะยะ บังอาจชนฉันเลยยะนี่แน่ เอาระเบิดไปกินก่อนเฮ้ยตังตังตังเจ๊ขอขี้งกก่อนนะ <laughs> ตายซะเถอะอ่าอุ้ย armor ครับผม เอาละใช้โล่โอ้โหเฮ้ยกระต่ายมาจากไหนไอ้บ้า ไอพวกกระต่ายพวกนี้เฮ้ยรู้สึกว่าโอ้โห damage ไม่เข้าครับผมมาสิกัดมาสิยะเอาเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยใจอ้ายหมาระเบิดไอเวนไอพวกตัวคานนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเฮ้ยเอ้ยเตะระเบิดเอาละครับเกตลิงลัวกระนำตายซะเถอะตายซะเอ้ยยุงอย่ามายุ่งยุงอย่ามาไต่ไล่อย่ามาตอมระเบิดไปกินงัดยิงรัวหัวขาดเฮ้ยเรียบร้อย ถึงที่หมายครับผม ซื้อกระสุนก่อนต่อไปก็คือ skill สินะอันนี้ก็เป็นการใช้ระเบิดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ซื้อเลยสิเอาละครับได้เวลาการปราบบอสครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยสวัสดีครับเจ เสียงใครก็ไม่รู้อุ๊ยอีวูดู อีวูดู <laughs> อ่ามาสิยะเตะหนังจระเข้ใส่หน้าครับผมนี่แน่อย่าอย่าเข้ามาโอ้โหไอ้นี่มันมีหน่วย support ระยะไกลด้วยนะ <laughs> เฮ้ยใจเย็นสินี่งัดเก็ตลิง อ้อยโดนหน้าอ้อยอีบ้านี่ระเบิดระเบิดไปกินโอ้ยอีชุดเกราะอ่าเรียบร้อย ขาขาดเอาอีนี่นาคีเจ้าแม่ <laughs> ตายซะเถอะ เป็นไงปืน shotgun ครับโอ้โหสุดยอดแห่งความรุนแรงมากๆจับนี่เนี่ย กระหน่ำโอ้โหกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวครับผมโอ้โหเงินกระจายมาสิยะนี่แน่ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดอุ้ยอย่าเพิ่งขอชักกระสุนก่อนอืมได้เวลาใช้ skill โอ้โหอย่างเหนื่อยเลยครับผมเตะระเบิดอ่าเฮ้ยมันนั่นมัน skill skill ระเบิดขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห skill มากันถึงสองเลยครับ <laughs> ใช้ระเบิดนี่โอ้โหหน้าแหก <laughs> หมอไม่รับเย็บเตะหมาครับเตะหมาตายซะเถอะพวกแกอือหือ skill อะไรบ้างก็ไม่รู้ครับผมไหนลองใช้ดูสิอ่าสงสัยจะวิ่งเร็วครับผมโอ้ย นักวิ่งลมกดอือหืออีเจนี่ไวไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยบอสอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นขอถอยก่อนอ่ารู้สึกว่าจะเป็นบอสสี่ปืนครับผมอันตรายน่าดูนี่เลยใช้ skill ตายซะเถอะอืมอืมโอ้ยอย่าเข้าใกล้แหมแรงเหลือเกินครับต้องยิงจากระยะไกลโอ้ยขอถอยก่อนเอาละสอยสอยเอ้ยแขนขาดอย่าวิ่งเข้ามาอ้ายอย่าอีนี่อีนี่โอ้โหอีนี่ตายตายตายสิ ไอ้อ้วนสี่แขน <laughs> โอเคครับเข้าป้อมครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอสที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะต่อไปเป็นด่านสุดท้ายครับผมเป็นด่านอะไรเอ่ยดูเหมือนว่าจะเป็น cabin ร้างนะโอ้โหหลายด่านเหลือเกิน <laughs> เอาละครับลองเล่นด่านที่หนึ่งกันนะถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางหิมะนะครับ หุบปากซะจริงๆแล้วข้าเนี่ยแหละคือแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเฮ้ยอันนี้มันเป็นราชินีแวมไพร์เหรอเนี่ยสรุปมันตัวผู้หรือตัวเมียวเนี่ยมีนมด้วย <laughs> นี่ก็คือโฉมหน้าที่แท้จริงของข้า เฮ้ย โอ้โห นมเบลเลอร์เลยว่ะตัวนี้ ตอนนี้เราก็ใส่ชุดกันหนาวนะอ่า รู้สึกว่าคราวนี้ต้องเจอกับราชินีแวมไพร์ครับผม โอ้โห เฮ้ย อะไรด้านบน เฮ้ย รู้สึกจะจะเป็นเท้า อุ้ย โอ้โห มีเท้าเยติด้วยเหรอเนี่ย เอาละ ตอนนี้ก็เจอค้างคาวครับผม นอกจากมีแวมไพร์นะ ยังมีเจ้าเยติยักษ์ที่เป็นลูกสมุนของมันอีกท่าทางการสู้ครั้งนี้ จะไม่ธรรมดาจริงๆ เอ้ยเอ้ยโอ้โห รู้สึกว่ากัดแรงเลยยะ บรรยากาศที่นี่ก็สวยน่าดูนะอ่า สังเกตจากด้านหลังครับผม มีคนมาตกปลาแล้วก็แข็งตายครับ เฮ้ยเฮ้ยไอหมาระเบิด อย่า อย่าทำฉัน อือหือ มาอะไรกันเยอะแยะโอ้ย หมาสองตัวโอ้ย อย่ามาตบหลังฉันสิ ไอ้บอสกระต่าย แกยังจะตามมาลำควานฉันอีก ตายซะเถอะ ตายซะ โอ้โห โอ้ยยะ นี่ <laughs> งัด โอ้โห มาสองตัวเลยเหรอยะ <laughs> แกไม่ขนามือฉันหรอก นี่แน่ หัวกระจาย ไอ้กระลอกบ้า ปืนช็อตกัน เปิดเส้นทางครับผม เอาละ วิ่งเข้าเส้นชัย <laughs> แหมไม่น่าเชื่อว่าไอ้คนที่มาขอความช่วยเหลือของเราตอนแรกนี่ จะเป็นปีศาจปลอมตัวมานะครับ โอ้ยครับก็สำหรับในเกม Jane Wilde ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ